สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยาสมิน อับดุลละค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนูรูกุดาโลเฮงค่ะ เป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านลางา จะนำเพื่อนๆไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ เราไปชมกันเลยค่ะ พวกเรามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. สุเหราอาโห เป็นสุเหราเก่าแก่ สร้างขึ้นมากว่า 400 ปี ช่วงสมัยอยุธยาตอนกลาง พุทธศักราช 1991 ปี ถึง 2231 ปี มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงาม มีความน่าสนใจในการศึกษาเชิงประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม ศิลปะและวัฒนธรรม สถานที่ทำน้ำตาลโตนดในชุมชนของเรา มีต้นตาลขึ้นตามทุ่งนาจำนวนมาก ชาวบ้านจึงมาแปรรูปเป็นน้ำตาลเหลว สร้างรายได้ให้ครัวเรือน สถานที่ทำขนมปลากริมสูตรโบราณ ขนมปลากริมเป็นขนมไทยโบราณ มีรสหวานมันของกะทิกับน้ำตาลปี๊บ เป็นลักษณะเส้นตัวยาวๆ ส่วนกะทิของปลากริมก็จะมีการเคี่ยวน้ำตาล เพื่อให้ได้สีน้ำกะทิเป็นสีน้ำตาลเข้มสวยน่ารับประทาน สถานที่ทำนาซิมานิหรือข้าวเหนียวแก้ว การทำนาซิมานิในชุมชนของเราเป็นการนำน้ำตาลโตนดและข้าวเหนียว ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำนาซิมานิและเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายและมีเกือบทุกบ้าน เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีอาชีพทำนาผลิตน้ำตาลโตนดและน้ำตาลปี๊บเพื่อจำหน่ายอยู่แล้ว จึงนิยมทำนาซิมานิรับประทานกันในครัวเรือน ฝากญาติมิตร หรือเพื่อจำหน่าย สร้างรายได้ให้ครัวเรือน
ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในครั้งนี้ได้มีการบูรณาการในคาบเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในรูปแบบ Active Learning โดยมีการประเมินต้องการของนักเรียนว่าต้องการศึกษาในเรื่องใด ผลการสอบถามนักเรียนปรากฏว่าร้อยละ 80 ต้องการศึกษาเกี่ยวกับการทำนาซิมานิ ในการเรียนรู้ของพวกเราเกี่ยวกับการทำนาซิมานิเริ่มจากการที่เราสนใจในเรื่องดังกล่าว และสอบถามผู้ปกครองพร้อมทั้งค้นคว้าหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตและหนังสือในห้องสมุดโรงเรียน จากนั้นจึงได้แจ้งให้ครูทราบเพื่อประสานวิทยากรและแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่ได้จัดทำนาซิมานิ จากการสอบถามข้อมูล จึงได้วิทยากรที่มีชื่อว่ามาซิเตาะ มะเซ็ง ซึ่งมีความรู้ในด้านการทำนาซิมานิ หนูและเพื่อนๆ ร่วมกันศึกษาวิธีการทำนาซิมานิ โดยมีวิทยากรสาธิตและให้พวกเราร่วมกันทำ พวกเราได้มีความรู้ในการทำนาซิมานิแล้ว เราจึงมาสรุปองค์ความรู้ในรูปแบบแผนผังความคิดเพื่อนำความรู้มาเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจต่อไปค่ะ